สวัสดีครับพ้อกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ วันนี้พามาเบิ่งครับทายาทนะครับ สาเบิร์ดเยียแยงซีนะครับผม สุดนี้นำเข้ามาเจ็ดตัวนะครับ ชุดสีขาวนะครับผม สาเบิร์ดบวกเยียแยงซีนะครับผม แม่เพิ่นเป็นพม่าหงอนนะครับ พม่าง่อนนะครับผม นำเข้าสุ่มสุนทรนะครับ สุนทรฟาร์มครับ สุนทรฟาร์มนะครับ มีสุ่มมีฟาร์มมาเด้ครับซุมื้อนี่ครับ นี่นะครับ สาเบิร์ด สีสวยครับ แม่ง่อนนะครับนะครับ พม่าง่อน บวกเยียห้าสิบห้าสิบมาท่านครับ ผู้เพิ่นแบ่งมาให้นะครับ จะเป็น มาล่อเล็กน้อยนะครับผม มาล่อเล็กน้อยครับ เป็นมาดเป็นมาล่อทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ สีสันสวยนะครับ ฝากติดตามนะครับพี่น้อง สีได้ส้มอยู่ดอกครับ ที่ชมประการใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปไปด้วยครับเด้อ ลูกซายใหญ่ขอลาพิเศษนี้นะครับผม สวัสดีครับ